ไอ้แกเห็นบนกระดานนั่นไหมบนกระดานอะไรล่ะนั่นไงเหยื่อที่เราจะต้องไปจัดการไอ้เป็ดไงตัวนี้ไงล่ะดูหน้าตามันสิหน้าตามันใสซื่อมากเลยเมื่อกี้ใครจะจัดการเรานะเฮ้อมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่า Mr. Stinky นะครับผมวู้ฮู้ อุ๊ยคุณ Stinky หน้าตาเป็นแบบนี้เหรอหน้าตาแบบว่าดูร้ายมากเลยนะอุ๊ย
อะไรอ่ะ
การบ้านนะครับผม1 บวก 1เท่ากับ3หาใครสอนมาเนี่ย1 บวก 1เท่ากับ3อุ๊ยเส้นอะไร อุ๊ยหน้าตาเรานี่ว่าโอ้โหหล่อเหลาอาการเลยเนี่ย ดูหน้าตาแบบว่าโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โหหล่อหล่อเฟี้ยวเลยครับแบบว่า <laughs> ไปต่อดีกว่าอุ้ย ไปไงอ่ะ อ๋อกดตรงนี้โอเค ไปเลยไปเลย โอ๊ย ทำไมเพื่อนตายอ่ะเพื่อนตุยได้ไง ฮะ คุณสติงกี้ อ๋อ
ไอ้อยู่นี่เองไอ้ตัวแสบ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเด้อเอ้ยวิ่งเร็วเหลือเกินวิ่งเร็วเหลือเกินโอ้โหโอ้โหมาเลยแต่ตาต่อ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 อ้าว คุณสติงกี้ คุณ ไอ้ เดี๋ยว ฮัลโหล ตดใส่ได้ไหมตดใส่จมูกเลยเอานะเอานะรวบรวมลมปราณเตรียมตัว1 2 3
โอ้โหลง
<laughs> เฮ้ยไปกันต่อดีกว่าทุกคน <laughs> ชื่นใจเลยเจอไปหนึ่งลมปราณ <laughs> ไปเลยไปเลย อุ้ยเข้าข้างในนี้เหรอต้องอ๋อต้องกดโอเค จัดไปจัดไปเฮ้ย คุณสติกกี้ โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยตรงนั้นอะ โอ้ยโดนได้ดีโอเค นี่แน่ ไอ้แกจะไปไหนล่ะ
ผมก็จะหนีจากคุณไงล่ะคุณสติกกี้
เฮ้ยอันตรายแท้เหรออ้า
ไม่เป็นไรเอาใหม่ละกันแล้วเมื่อกี้ใครเบียดเราเนี่ยอยู่ดีๆวิ่งมาเบียดเฉยเลย <laughs> ใจร้ายจังเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวนะโอเคต้องไปกดปุ่มแล้วเพื่อนๆ กดได้ปุ่มหนึ่งแล้ว กดได้ปุ่มหนึ่งแล้วเหมือนจะมีสองเส้น มันจะมีสองเส้นก็คือสองปุ่ม ไปเลยไปเลยไปเลย
เรียบร้อยตอนนี้ประตูเปิดแล้วเพื่อนๆประตูเปิดแล้วนะครับผม มาเลยไปเลยไปเลย ค้นหา2ปุ่มเปิดปิดอ้าวเราค้นหาเรียบร้อย ดูสิว่าข้างในนี้มีอะไร โอ้ยไก่บินไก่บินโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเลยมาเลยมาเลยหลบเลเซอร์นะครับเพื่อนๆโอ้โห เย้ยโอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก อ้าวแต่เราก็ผ่านมาได้นะครับผมเพราะว่าเราตัวพิ้วมากเลยเฮ้ยเพื่อนๆไม่เคยเห็นไก่บินนะดิ <laughs> นี่แหละไก่บินไก่บินโอ้ยอ้าไม่นะไม่เป็นไรเอาใหม่ละกัน มาเลยมาเลยมาเลย ฉันคิดว่ามีความลับทางนี้อะ ความลับอะไร ความลับอะไรกัน เห็นดูสิ นายบอกมาแบบนี้เราก็ตอบสนองให้นะครับผม ข้างหน้านี้ คืออะไร อุ้ยเป็นลานกว้างๆเลยอะ ยังกับลานโบ๊ท คืออะไรกดปุ่มสุ่มแผนที่บอสไม่น่าสงสัยเลยอ่ะกดโอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหมิสเตอร์กินเหม็นมิสเตอร์กินเหม็น มาเจ้ามิสเตอร์กินเหม็น ดีนะที่เราวิ่งเร็วดีนะที่เราแบบว่าอัด speed อัด speed แต่ว่าทางเขาก็อัด speed เหมือนกันอ้อ ไม่นะ มาเลยไม่เป็นไรเอาใหม่ละกันโอ้โหโอ้โหแบบว่าตีเราทีเดียวตายเลยอะจะโกงกันไปไหมเนี่ย
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
โอ้ยโอ้ยมีแบบว่าหมวกกลับมาด้วยหมวกกลับมาด้วย นี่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  เอ้ย โอ้ยเราลุ้นเลยลุ้นมากลุ้นมากตอนนี้ลุ้นมาก วิ่งวิ่งวิ่งออกข้างวิ่งออกข้างออกข้างคือดีงามออกข้างคือดีงาม โอ้ยอย่าพ่นไฟอย่าพ่นไฟอย่าโอ้โหเรียบร้อยว้าวเย้ เรียบร้อยเฮ้อ เราได้แบบว่า speed มาด้วย speed แบบโอ้โห300-400%เลยแล้วตอนนี้เราต้องไปไหนเราต้องไปไหนกัน ต้องไปไหน <laughs> ไปไหนกันอ๋อเส้นนี้ใช่ไหมตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้มันจะไปได้มันจะไปได้ ไปไหน <laughs> ไปไหนกันโอเคเราต้องกลับไปที่เดิมสินะ ดูแล้วน่าจะต้องกลับไปที่เดิมนะครับเพื่อนๆ กลับไปแบบว่าโอ้โห speed เป็นไงเป็นไง speed เราโอ้โหโอ้ เดี๋ยว อ๋อนายอย่าขวางสินาย ใจเย็น อุ้ยเร็วไปก็ไม่ดีนะเร็วไปก็ไม่ดีเหมือนกัน โอ้ ว่าแล้วเอาความเร็วแบบปกตินี่แหละเนาะ <laughs> แบบว่าเลยป้ายเลยอ่ะอยู่ดีๆก็เลยป้าย เฮ้ยเจออีกแล้วเหรอมาเลยบรรณลักษ์เหรอบรรณลักษ์เหรอ เอาปืนก่อน นี่แน่นี่แน่คุณบรรณลักษ์โอ้โหแต่รอบนี้เราอัด speed ไม่ได้เราอัด speed ตุ้ยอัด speed ไม่ได้ มาเลยมาเลยลิ้นพันกันหมดแล้ว ลิ้นแปร่แล้วตอนนี้ลิ้นแปร่แล้ว มาเลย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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ผมว่าคุณคงไม่เอาหนังสือตีเรานะ นี่แน่ ถ้านายวิ่งแบบว่าวิ่งใส่เราแบบนี้โดยที่ไม่ทำอะไรเราก็ชนะแบบง่ายดายวู้ฮู้ เย่ละลายไปซะเฮ้ยนี่ยิงเลยยิงยิงไอ้นี่แน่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 อ้าวเฮ้ยปืนหายอ่ะ ไม่นะ reset โลหะ reset นอกจากลิ้นแป้แล้วเสียงยังหลงอีกนะ ไปเลยไปเลย ต้องต่ออีกกี่เส้นนะ เส้นสองเส้นมั้ง อ๋อ โอเคตรงนี้ไปได้นะ นี่ต้องต่อตรงนี้ โอเคตรงนี้โดดได้ไหมนะ ผมว่าน่าจะโดดไม่ถึงตรงนี้ แต่ว่าเรา วางไว้ก่อนละกันปลอดภัยเนาะโอเคมาวางเรียบร้อยนะครับผม ไปลงกัน ข้างล่างนี้จะมีอะไรรอเราอยู่นะ อาจจะมีแบบว่าไก่ผู้หญิงสวยๆก็ได้ <laughs> อุ๊ย อะไรอ่ะ ข้างล่างนี้มีน้ำแล้วครับผมแต่ว่าไม่น่าเล่นเลยน่าจะเป็นน้ำแบบสกปรกน่าดู อุ้ยมีขยะด้วยอ่ะนี่แหละอย่างว่าแหละพวกที่ชอบทิ้งขยะในแม่น้ำเนาะจะทำให้น้ำเป็นแบบนี้แหละ แบบสกปรกจนไม่น่าเล่นน่ะโอ้โห เราไม่ได้อยากจะเล่นไม่เป็นไรเอาใหม่ละกันเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคอุ้ยไข่ตุย มีไข่ตุยอยู่ด้วยอาจจะเป็นศพเราเมื่อกี้ <laughs> อาจจะเป็นศพไก่ตัวเมื่อกี้ ไปเลยไปเลยไปเลย เย้ยนี่มันลูกตุ้มแบบว่าลูกตุ้มยักษ์ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปว้าย โอ้โหอันตรายอันตราย ว้าย ว้ายโอ้โหแบบว่าเอียงตัวแบบเอียงตัวแล้ว ขาสั้นนะไม่เป็นไร เอาใหม่แล้วกัน มาเลยมาเลยอี นี่แน่นี่แน่ นี่โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเลยตอนนี้เราโอ้โหไต่ดินสอขึ้นไปเหรอ ไต่ดินสอขึ้นไปข้างบนนะเพื่อนๆเฮ้ยมีรถถังด้วย นี่มันคืออะไร โอ้โห มาเลยโอ้โหมาตอนนี้เราอัด speed เรียบร้อยแล้วอัด speed ไปเลยโอ้โห ยกระโดดไป กระโดด โอ้ย ใกล้แล้วใกล้ถึงจุดหมายกระตกโอ้โห โอ้ จึงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วฮู้ฮู้ เฮ้ย ถ้วยรางวัลนั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันเป็นของล่อตาล่อใจเราของล่อตาล่อใจเพื่อนๆถ้วยรางวัลอันทรงคุณค่ารับถ้วยรางวัลที่นี่ รับไปเลยแล้วก็โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวโอ้โหเมกา Robux 9,000 เมกา Robux 9,000 โอ้โหโอ้โห ไม่เป็นไรเอาใหม่แล้วกันมาเลยมาเลยเจ้าเมกา Roblox 9,000 เจ้าเมกา Roblox 9,000 เราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนเขายิงปืนมาเขายิงปืนมา นี่นี่นี่ยิงลูกตาเลยยิงลูกตา เอ้ยใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อสูใจเย็นเด้อวิ่งไปก่อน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 ลงกระสุนโอเคโอเคยิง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 เฮ้ยโดดไปไหนโดดไปไหนโดดไปไหนกันโอ้โหโอ้โหนี่นี่ตายสักทีตายสักทีตะแกตายตายแล้ววู้ฮู้ โอ้ยปืนยังยิงอยู่ปืนยังยิงอยู่โอ้โหเย้ วู้ฮู้ เฮ้ย เอ้ยประตูเปิด ประตูเปิดแบบนี้โอ้โหขนาดนั้นมีรถ โอ้เป็นรถแบบว่า สีเหลืองสดใส เฮ้ยหรือว่าเป็นรถพาเราออกไปจากที่นี่ เอาไปเลยครับผมเฮ้ยข้างหน้านั้นอะไรอะไรกันข้างหน้านั้นถึงโดยสวัสดิรูปภาพ อุ้ยรถหาย ไม่นะ เฮ้ยข้างหน้านั้นมี หาใครน่ะตัวเราเองกำลังเต้นอยู่เหรอ วู้ฮู้เฮ้ยนี่เราผ่านแล้วเหรอเย้ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู